ว้าว เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะคะ แต่อยู่บ้านนอกค่ะ <laughs> สวยมากเลย เสียดายเราตื่นเอ่อหกโมงนะคะ เราไม่ได้ตื่นเช้ากว่านี้ไม่งั้นก็คือน่าจะหมอกเยอะกว่านี้ มันจะเห็นเป็นหมอกหมอกข้างในนั่นนะคะทุกคนเห็นไหม
น้ำมันไหล แล้วถ้าน้ำนู้อ่ะมันเป็นน้ำวนแสดงว่าน้ำมันมันอ่ะมันอ่ะมันมาแรง
อืมใช่ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแหล่งน้ำท่วมกันแล้วนะคะ
เราก็จะพาไปดูน้ำท่วมกันนะคะ
น้ำเยอะมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูน้ำที่กำลังไหลเชี่ยวนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วในหมู่บ้านก็คือน้ำท่วมบ้านชาวบ้านแล้วนะคะ น้ำท่วมตรงถนนนะคะ
ใช่แล้ว
อืม เราก็จะไปดูน้ำแบบไหลแรง
ไหลแรงเลย
เราจะไม่ไปยืนตรงนั้นนะคะ ใกล้ๆนะคะ เราจะยืนอยู่ตรงสะพานค่ะ
คือเสียวอ่ะ เสียว
ใช่ค่ะ
เสียวตก อุ้ยอุ้ยอินซี
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ เราอ่านไม่ออกนะคะ ว่ามันเป็นกูกระบือ
ทุกคนเราก็จะพาไปดูน้ำท่วมกันนะฮะ
กระบืออะไรสักอย่างนะคะ อ่านไม่ โอ้ดูน้ำไหลลงไปสิคะ
เฮ้ย ปะก้อยใส่ให้หนูหน่อย
มาดูทางนี้น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก มันโอเคแล้วค่ะ
ทุกคนเราก็จะพาไปดูน้ำท่วม
พี่พี่ระวังนะคะ
นี่ไง
โอ้ยยังน่ากลัวเลย
เสียว
อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก My God นี่ตกลงไปคือเตรียมบอกลาบรรพบุรุษได้เลย <laughs> โอ้เตรียมเสียหายบรรพบุรุษได้เลย
ไอ้
พี่ไม่ขึ้นไปนะคะ ไม่ขึ้นไปแค่ยืนดู
มีคนมาตกป้ลาด้วย
โอ น่ากลัวมากอ่ะ เราจะเดินไปตรงนู้นไหมนวี เราจะเดินไปตรงนู้นไหม ไปดูตรงป่าหน่อยปะพี่หวนปะ
ปลาไปดูลงป่ากันนะคะทุกคน
ทุกคนไปดูตรงที่ป่าหน่อยนะคะ
อุ้ยมันเสียวอ่ะตรงเนี้ย
ใช่ ตรงนี้มันเป็นแบบน่ากลัวมากเลยนะทุกคน
แต่ตรงนู้นก็น้ำมันเชี่ยว
แต่เขาก็มาตกปลากันนะคะ
ถึงไม่กลัวเลย
เขามาตกปลากันนะคะ ก็ระวังกันด้วยนะคะ
มาดูทางนี้สิ
เราสองคนก็ จะเดินอย่างระมัดระวังเหมือนกันนะคะ โอ้ my god เขาไม่จับปลานะคะ ดูน้ำสิทุกคน
อุ้ย
ดูสิ ในป่าสงสัยน้ำท่วมเต็มไปหมดแล้วแหละ พี่วีถ่ายไปดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นอยู่ตรงนี้พอดีเลยสวยอะ
ทำไมเอิญไม่กลัว
ก็เขาอยู่ตรงที่ตื้นๆนี่ค่ะแล้วเขาก็จับปลา นู่นได้ปลา
วิได้ตัวหนึ่ง
อุ้ยได้ปลาได้ปลา
ตัวหนึ่ง
ได้ปลาแล้วจ้า น้ำมาปลาก็มาด้วยนะทุกคนอุ้ยมันเป็นน้ำวนอยู่นะตรงนี้อันตรายอยู่นะคะ
ทุกคน เราเรา ใช่
ต้องระวังดีๆเลยนะคะ
เอิญเอากับดักปลาดิ
เออ ดูสิดูน้ำมวลน้ำแบบปุ๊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 บ
เออมันน่าไปพี่ไปทางนู้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมที่โครงการพระราชดำริเนาะพี่บีเนาะฝั่งนั้นจะแบบโอเคหน่อย ฝั่งนี้ก็จะน่ากลัวน่ากลัวนะคะ ไปกันค่ะไปทางนั้นกันค่ะ ไปไปขึ้นรถค่ะไปขึ้นรถก่อนค่ะ
เนี่ยโอ้ยหนูกินแพรตรงนู้น
ทุกคนอันนี้มันเป็นกูรมีดนะคะกูรมีดนะคะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะเราก็สะกดกันตั้งนานมันอ่านว่าอะไรนะที่แท้ก็คือ บ้านสีสมบูรณ์
แต่นะ
บ้านโคกขมิ้นอะไรแบบนี้เขาเรียกว่ากุรมีดนะคะภาษาเขมรนะคะ
แต่นะเรา แต่นะเราบอกว่ากูกระปุก
<laughs> กูกระเบยกูกระบึดกูอะไรเราก็พูดกันไปแบบว่าอ่านไม่ออกแล้วค่ะจุดถ่ายรูปแล้วก็ซูมกูกุรมีด โอเคไปค่ะไปดูน้ำท่วมกันดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากค่ะทุกคน
ทุกคนครับที่นี่เป็นโครงการพระราชดำริอีกโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการห้วยตะแบกนะครับอยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชื่อว่ากูกระมีดนะครับเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานใต้นะครับ ซึ่งแปลว่าโคกขมิ้นนะครับแถวนี้นะครับก็จะมี บึงน้ำขนาดใหญ่ เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บึงน้ำตรงเนี้ย ที่ภาษาบ้านเราเรียกเรียกว่าอะไร
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นที่แหล่งอ่าแหล่งน้ำธรรมชาติที่มี มีปลา มีอะไรเยอะเลยแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้นที่แบบ เป็นที่ปล่อยระบายน้ำนะครับแล้วก็จะมี ชาวบ้านก็ไป จับปลาจับอะไรแถวนั้นนะครับ แต่แถวนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าทำเป็นโครงการ ในพระราชดำรินะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำนี่แหละ แล้วก็แถวนี้ก็จะมีเป็นร้านค้าเป็น แหล่งชุมชน เป็นแพเป็น เป็นแหล่งเศรษฐกิจของชุมชนนะครับให้ กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า ขายอาหารขายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง
ชุมชนมีงาน
นะที่ น่ามาเดินเล่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่
ไม่จะแบ
อุทยานน้ำห้วยตะแบกค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูน้ำฝั่งทางนี้บ้างนะคะว่าน้ำจะเยอะขนาดไหนไปดูกันค่ะทุกคนไปค่ะ พี่ฝนเก็บให้เขาดูสิคะว่าลูกอะไรเนี่ย
นี
มันเหมือนแบบผ่ลไม้นะ
ที่เราเล่นตอนเด็กๆอ่ะ แต่จำไม่ได้
ตอนเด็กๆเราชอบมาเก็บนะคะมันจะมีดอกขาวๆอยู่ข้างๆเหมือนเงาะ แต่เป็น จริงๆมันจะเป็นดอกขาวๆอยู่ข้างนอกมันแล้วเราก็จะเด็ดเด็ดเอาดอกมันนะคะอันนี้คือเมล็ดมันหรือเปล่าวะ เอาไปปลูกได้ไหมเนี่ยอยากได้นะคะอยากได้ต้นนี้นะคะ
เอาไปเล่นไม่ขายของ
เอาไปเล่น <laughs> สวยค่ะเวลามันออกดอกที่มันว่ามันมีขาวๆข้างนอกอ่ะมันจะสวย
ทุกคนเราก็จะพาไปดูร้านอาหารนะคะนี่ก็คือร้านอาหารนะ
อืม อาหารค่ะตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะ
เพราะเรามา
เช้า
สาย เช้าเกิน่
ใช
อันนี้เราเดินไปดูได้นะ หรือเปล่า
อุ้ยมีนกบินไปด้วย นกตัวนี้
เราก็จะมาดูในนี้กัน
อืม
ประมาณนี้เลยนะทุกคน เมื่อย
อืม
ที่บรรยายนี่มันเป็นแพกินอาหารนะเนี่ย
ใช่เป็นแพกินอาหารค่ะนั่งกินนั่งเล่นน้ำได้ส่วนมากคนเขาจะมาช่วงเทศกาล
ตรงนี้มันเป็นแพ
หนูอยู่แพนี้แหละ
ที่หนูเคยเห็นนะ
อ่าเนี่ยมัน
ตอนแรกตอนแรกมันจะไม่มีน้ำนะ
เออ
มันจะเป็นแบบไอ้ให้อื่นเดินไปเลยอ่ะเนี่ยที่หนูอ่ะมาอยู่แพตรงนี้แหละ มันจะมีเก้าอี้สีดำแล้วหนูก็ชอบลากแล้วหนูก็เล่นเปลนั่นแหละ
อืม อืม
ต่อกับพี่แหม่ม
อืม
เขาเปิดเป็นเวลา
โน่ก็จะคือแพแพพี่เต้นะ
ไหนคะ
ตรงนี้เดี๋ยวหนูพาเดินไปดู
อ่าไป
พับอยู่ มันอยู่นะอยู่แพพี่เต้นะทุกคน
แพพิเต้เหรอคะ เดี๋ยวพาเพื่อนเพื่อน
ที่มันจะมีทุกคนที่มันจะมีสไลเดอร์ตรงนู้นแหละเห็นไหมคะทุกคน
อ๋อสไลเดอร์
ที่จะมีผ้าคลุมแล้วก็จะมีเก้าอี้อยู่ด้านบนนะคะ
อือหือ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ
นี่นะคะแพเราอยู่ แพอะไรนะ นี่ไง
แพใครไม่ใช่แพเรา
มันไม่ใช่แพเรานี่หว่า
<laughs>
นี่แพตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ท่วมเลยตอนแรกยังไม่ท่วมนะ
แพเพื่อนเพื่อนนะก้อยเออเพื่อนป้าก้อยพี่จุมใช่ไหมเนี่ยพบรักอ่ะ
เนี่ยแพเนี้ย
น่าจะเป็นของจุมนะ ลิลลี่อ่ะลิลลี่อ่ะ พี่ตรงนี้มองเห็นพระด้วยนะ เนี่ยพระที่อยู่ในกลางน้ำทางนู้น
ใช่แล้ว
ไม่รู้ว่าพี่วีจะมองเห็นหรือเปล่านะ นู่น ที่อยู่ในน้ำนู่นค่ะ
อ๋อ ลอง
กลับได้ยังเนี่ยทุกคน
ยังค่ะ <laughs> ให้ทุกคนพาดูเรา
อันนี้ต้นอะไรอ่ะจำไม่ได้ละที่
ต้นต้นสนค่ะ
ต้นสนเราจะเด็ดมาให้ดู
อือหือ อุ้ยดูทำไมทำไมเป็ดจมน้ำคะ เป็ดมันต้องลอยน้ำนี่คะ
<laughs>
มันโดนฝนใช่ไหม แล้วมันก็จมเลย
นี่ทุกคน
อุ้ยน่าจะทำมันแบบว่าผูกไว้หน่อยเนาะ
เฮ้ยเอาสายพัดลม
น่าจะผูกเป็ดไว้หน่อย
พัดมันไม่ปลิวอ่ะ
มันจะได้ลอยน้ำมันจะได้ไม่จม
หนูอยากอยู่แพนู้นอ่ะมันมีที่ปั่นเป็ดด้วย
เหรอคะ
ใช่
แต่เราก็ต้องเดินมาทางนี้หน่อยนะไกลหน่อย จริงๆ ถ้าเราเข้าฝั่งนั้นได้มันอาจจะเข้าได้หรือเปล่า ก็จะใกล้ แพเยอะมากเลย
เราก็ต้องเดินกลับเองเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
<laughs> มีเด็กเหนื่อยแล้วหนึ่งนะคะท้อแล้วค่ะ
เราก็จะจบคลิปก่อนนะคะ
ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านค่ะ แต่ตอนนี้เราจะเดินกลับไป้ที่รถก่อนนะคะ
วาวว้า
เดินกลับไปที่รถกันค่ะ
ทุกคนอันนี้ลูกอะไรกันนะคะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเราเก็บมาเล่น เหมือน M เหมือน M เลยอ่ะ M and M
ขนมช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ไหนมาดูใกล้ๆสิคะ
นี่ไง
โอ้โห เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม จริงๆด้วย ไหนต้นมันคะ
นี่ ฮะ
ไหนต้นมันล่ะ
นี
โอ่้นี่ไงต้นมัน แล้วเม็ดก็ร่วงลงมา
มันหล่นลงมา
เออไม่รู้จักจ้ะ <laughs> ไม่รู้จักนะคะ
ยายเคยบอกหนูแต่หนูจำไม่ได้
มันกินไม่ได้ เอาทำเครื่องประดับได้
ตอนนี้นะครับผมเห็นอ่า นกขาวๆเต็มต้นไม้ไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะหามุมดีๆนะครับ มันเป็นพวกเขาเรียกอะไรนกกระสาใช่ไหม
พี่เดินไปใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ
พี่มันบิน
กล้องอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ก็ ดูนะครับตามต้นไม้นะครับเต็มไปหมดเลยสีขาวเต็มไปหมดเลย
คนเราอยากพาทุกคนเดินไปใกล้ๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใกล้มันไกล
เป็นไกลมากระยะทางเป็นเกือบกิโลนึงอ่ะ ดูลักษณะห้าร้อยเมตรนี่แหละ โอ้โหขาวเต็มเลยครับ อืม ทุกคน เห็นไหมครับท้องทุ่งนา ทุ่งนาแห่งนี้ยังมีความหมาย <laughs> โอ้โห ดูครับดูครับดูความเขียวขจีของต้นข้าวนะครับ ที่ได้น้ำนะครับน้ำเยอะนะครับปีนี้